ผมเจอน้ำแล้วอย่ามายุ่งกับชีวิตผม
ถึงเวลาลุยกันแล้ว เราเสียพลรถถังไปหมดแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้ว ยังยิงอีกกรรม <coughs> ไปไปไปเกมสุดท้ายครับ โอเคนะ เบอร์เซอร์คิระ ปืนเยอรมันยาวใหญ่ เอส ยู หนึ่งร้อยเจอแล้ว บวกมันเลย ซ้ายมีขวามาครับ เค วี ห้า โอ้ยโดนยิงไปหนึ่งทีครับสุชาติลำบากแล้วนะเพิ่งถอยมาใหม่ไหมเนี่ยคันนี้ไม่เคยเห็นเลย เอส ยู หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะทำไมเล่นสายล่างไม่เล่นสายบนเหรอ ปิงน่ารักมากปิงผม เท่าไหร่เนี่ย สามสิบผมวิ่งประมาณสี่สิบอะแต่ว่ามันขึ้นแดงขึ้นเขียวขึ้นแดงขึ้นเขียวอะสังเกตดูปิงของผมครับปิงมันสี่สิบห้าสิบก็จริงนะ แต่ว่ามันเขียวแดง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 แบบแบบแบบเขียวละ เนี่ยเหมือนกันครับ เบอร์เซิร์คคีราครับ อย่าไปกลัวครับเบอร์เซิร์คคีราด้านหน้าเขาไม่เก่งครับเขาเก่งด้านหลังครับ นะหันหน้าสู้นี่เบอร์เซิร์คคีรานี่อ่อนมากครับแต่หันหลังสู้เมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเก่งมากครับ เออ เพราะฉะนั้นเวลาเจอเขาอย่าหันหลังให้นะหันหน้าสู้เบอร์เซิร์คคีรานะแล้วเบอร์เซิร์คคีราจะเงิบครับ แต่เขาเก็บไปได้สองศพนะคนนี้ไม่ธรรมดาเลย ราแมนเก้าสิบครับตรงนี้นะยังฆ่าใครไม่ได้ ซุปเปอร์จิมมี่ครับ ที สามสิบสี่ ยิงไปแล้วหนึ่งทีครับ อ่าเพนฟูเลสนะฮะก็ยังฆ่าใครไม่ได้แต่เกือบตายเริ่มเหมือนกันเลือดเหลือประมาณสามสิบห้าครับ นิซุซาวะครับเขาเล่นแต่อาร์ตี้ครับคนนี้ ที่เซ่ตายไปแล้ว ที เจ ดับเบิลยู ดับเบิลยู สอง คิว ครับเลือดหวานเหมือนกันนะ เค วี หนึ่ง เอส ครับจะอ้อมไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ นะครับ ไปมาแบดโอ้ยมีการยิงอีกแล้วแล้วก็เพนตายไปแล้วครับ L O R R หนึ่งห้าห้าห้าหนึ่งนะ นิซึซาวะยิงให้โดนหน่อยเร็วเพื่อนฝากความหวังไว้ที่คุณครับ แล้วก็มาชนเลยเบอร์เซอร์คีราครับปืนมันยาวจิ้มทีทะลุครับเนี่ยนะปืนเบอร์เซอร์คีระมันยาวจริงแล้วหันหน้าสู้เข้าไปเลยอย่าเอาหลังสู้ครับแล้วโดนตุ๋ยมาครับโดนลาแมนศูนย์เก้าครับนะแอบยิงด้านหลังมาแล้วเบอร์เซอร์คีระก็ตายเหมือนกันออสเนี่ย ต้องกัดนิ้วก่อนครับโอ้ยหรือแปลงร่างได้นะ ไม่งั้นสู้ไม่ได้ครับ ตายอีกแล้วนะ เหลือ สามต่อสี่ใครบอกว่าสู้ไม่ได้ครับ เราไม่ให้ดูจอนะเรามาดูน้ำกว่าเพราะว่า เดี๋ยวจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนกันนะ เออ เพราะว่าทีมทีมสีเขียวเนี่ยเหลืออาร์ตี้สองคันผมไม่ให้ดูตำแหน่งนะแล้วก็ทีมสีเขียวก็เหลือ อ่าตัวแคปฐานอีกหนึ่งตัวนะผมก็ไม่ให้ดูด้วยว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวมีอาร์ตี้มีป่ะเอาไม่มีดูได้นะวะงั้นดูได้นะเออ ไปดูกันดีกว่าครับว่าอยู่ตรงไหน ปั๊บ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 นะ ปั๊บ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บว้าพอพอพอดูเยอะไม่ได้เดี๋ยวรู้ว่าอยู่ไหนเดี๋ยวรอรถถังมันเจอกันก่อนแล้วค่อยไปดูแล้วกัน นะ ใช่ครับคุณต้น วันนี้สุดท้ายฮะสุดท้ายของ week สองนะแล้วเดี๋ยวต่อ week สามครับ มีสาม week ครับ นะ week ละสามวันแล้วเจอแล้วเอาแล้วตายไปแล้วด้วยครับดูไม่ทันเลย นะ เราไม่ให้ดูครับว่าอยู่ตรงไหนนะอาร์ตี้ครับหากันเองเลยนะ ว่าเราเข้าไหนไม่ทราบครับติดตามได้ที่เว็บไซต์ คอมเกมเมอร์ ดอท คอม ครับ เราไม่ดูนะเรามาดูรถถังของฟิเลนเซ่ดีกว่า จมน้ำอุ้ยเห็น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 ไม่ดีเห็น อุ้ยเห็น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 เอาตายไปแล้วนะ เหลือคันเดียวนะครับ เจอปะเนี่ย เราไม่ดูเดี๋ยวหรือเห็นนะไม่กล้าชี้ตำแหน่งครับ แล้วก็บ้านโดนยึดแล้วฮะ ซุ่มยิงด้วยเพื่อ lucky shot นะ นิซึซาวะ เปลี่ยนเป็นลูกทองหัวระเบิดแล้วก็ยิงให้มันกระจายนะคือมันจะลดได้ นะ แต่เวลาหมดก็ไม่ทันอยู่ดีเพราะเวลามันประมาณสามนาทีเวลาเหลือเยอะนะ อาร์ตี้เหลือคันเดียวนี่มันลำบากจริงนะไม่มีใครเปิดให้เนี่ยนะครับมันเป็นรถถังที่น่าสงสารมากนะ ชนะสามวันก็ได้สามคะแนนครับ สู้ๆอย่าแม้แต่จะคิดนะจะดูจอนะไม่ให้ดูเว้ยอ๋อแล้ว เหมือนจะเจอแล้วฮะ เอวิ่งดิเอวิ่งดิเร็วเร็วเขาเจอแล้วเอา เอวิ่งดิเอวิ่งดิเออไม่โดนเอวิ่งเอวิ่งเอไม่ทันแล้วฮะตาย เนี่ยจบ เอวังด้วยประการราชนีตายไปแล้วนี่เหมือนจะชนะตอนแรกอะแต่ก็แพ้ครับ ถ่ายรูปก่อนนะ โอเคครับวันนี้จบแล้วนะ